กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาหาเห็ดพี่น้องเอ้ยมาเลี้ยงงัวหั่นนะ ว่าสิไปเลี้ยงงัว เฮ้ยขอเศร้าเมื่อยก่อนแลนเนาะเมื่อยแห้งเพราะมันออกแปลนโพด แล้วก็ จูงงัวมาว่าสิไป ไปเลี้ยงอะก็เลยบ่ได้ถืออิหยังมานะพี่น้อง แล้วก็เลย อ้าวเพิ่นเอางัวไปก่อนเบาดีเพิ่นก็แล่นเมื่อเอากระตาเพราะมันบ่มีแนวเก็บใส่หั่นนะ ก็เห็ดปวกก็ออกหลายเติบพี่น้องพี่ สิมาเก็บเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ เห็ดปวกก็มางามๆเลย นี่พี่พี่น้อง บ่ได้ถือเสียเออถือผ้ามาแต่เสียม ก็ได้ขุดเอาแบบนี้ซะ คันมื้ออื่นนี่ก็ บ่หลายแล้วมันสิบานเบิดแล้วนี่ นี่ นี่รอบักงามๆหนึ่งได้อพี่น้องเอ้ยนี่ ขาบักใหญ่ๆ บ่าวโอลีผู้สิฝาไปน้ำงัวนี่ฝาเก็บ ว่าสิไปเลี้ยงงัว นี่เด้ เฮาขุดบัดนี้มันจั่งได้ขามันนำ เฮาบ่ได้มีแนวจีบถ้าเฮาดึงขามันสิขาด ทางมาขุดจิดอคู่มือคู่มือเลยนี่พี่น้องเอ้ยแถวนี้ แต่มื้อนี้ยังทันได้มาโอ้ขายาวแฮงพู้น พู้นน่ะ พี่ๆๆ ออกกะหมู่ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย นี่ อือ คันเฮาบ่มาเห็นมื้อนี้นี่ก็ มันก็บานสิเบิดแล้วนี่ ตัวนี้ก็จนสิบานเป็นบานไปเบิดอะ เพราะฝนมันตกเมื่อวานนี่ค่ะ ถ้ามันบ่ตกก็พอดีได้มื้อนี้ซ้ำจุ่มๆจุ่มๆแหน่ นี่ เห็ดปวกอีช่างหน้าเพิ่นเอิ้น เห็ดปวกอิหยังนะ มื้อนี้ก็ได้อาหารแล้วพี่น้องเอ้ยว่าสิบ่ได้ว่าสิได้กินแต่จิรออยู่หั่นก็เลยมาขอเห็ดปวกอะสิกินแกงเห็ดปวกให้ได้ตอนเผ็ดก็ได้ออกมาโมงใหญ่แล้วเนาะพี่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 น้องออกมาโมงใหญ่นี่มันออกแปดโพดกันเพนยางมากก่อนพะกะเดี๋ยวมันดักเดี๋ยวสิไปเลี้ยงงัวแล้วก็สิไปเลาะหาอุ้ยดึงมันคอหักไปเลย
ลมแท้เนาะ
ล่มแท้พี่น้องเอ้ยล่มเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งล่มอลีอลออือฮึคันถ้าตองแห้งก็จะสิหักไปเลยมันบานโพด
ถอดเอารถเฮ้ยมันบานละถอดเอาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวสวยก่อนนี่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 เห็ดบวกเดี๋ยวขอสิหาให้จะไปน้ำงัวก่อนเด้อ
อืม
เขาสิย่างไปน้ำเรือเมื่อไหวก่อนบ่
อืมเอามาก่อนแล้วจังมาย่างไปทั้งงัว
เขาบ่มาแล้วเขาบ่หาผู้เดียวเบิดแล้วบ่เออสิเด้อเด้อเด้อหลายหลายเติบเลยพี่น้องเลยสิเก็บเห็ดปวกนะก็ได้เบิดแล้วนะมันหมูหนึ่งสำนี่แหละเดี๋ยวสิหาของก่อนเพราะว่ามันออกลากมาแทนเนี่ยอีกพี่พี่นี่นี่เด้ออกกับหมูใหญ่เติบแล้วนี่เนาะ
อืม
เต็นอีกจักโมนึงนี่ก็เลี้ยงแกงแล้วนะเห็ดปวกยามนี้เห็ดปวกมันกำลังออกบ่าวโอลีเราเพิ่นเป็นคนเห็นพี่น้องเอ้ยเพิ่นตาดีแฮงข่อยบ่เห็นดอกค่ะเพิ่นบ่ดีหรอกข่อยก็บ่เห็นเห็ดปวกหน้าดำเพิ่นเอิ้นเห็ดปวกอีจังได๋หน้ามันดำๆนี่ผู้หญิงเป็นร้องผู้ชายก็โอเคนะพี่น้องเอ้ยนี่ก็เก็บเห็ดปวกในหมู่หนึงพี่น้องเอ้ยมาสิไปเลี้ยงงัวต่อเพราะว่าอ้าวคุณหมูเพิ่นเอางัวไปข้ามไปฝั่งนั้นก่อนแหละไปเลี้ยงก่อนแต่ว่าข่อยก็ได้มาเก็บเห็ดปวกก่อนกับบ่าวโอริจังสิตามไปนำหลังอย่างงัวกินข้าวมีไผลัดหั้นนะไปเก็บหลายๆตึกนะพี่น้องเอ้ยเห็นเด้ถ้ามันยังจุ่มๆมันก็อันนี้อยู่ดอกมันก็ยังงามอยู่พี่น้องคะก็ยังแข็งอยู่หั่นแหละก็โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปเลี้ยงงัวก่อนแล้วก็สิไปหาเลาะเบิ่งอีกจักเล็กจักน้อยถ้าว่ามันมีหั้นนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ลบมากอะหัวลบเดือนสิบสองจ่าวๆอยู่ก็โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้แหละจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องงามในเด้อพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย